สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ Toon Vegan นะครับอ่าเรามาดูสภาพพี่ตูนนะครับ เอ่อกี่เดือนนะก่อนแข่ง
ตอนนี้ก็เหลืออีกเดือนครึ่งเลยครับครึ่งทางครับตอนนี้
ทำไมพี่ตูนรีบพร้อมขนาดนี้ครับ
<laughs> อาจารย์เดียวกันครับผมอาจารย์เดียวกัน
ครับผม มาดูนะครับว่าสูตรของเราเนี่ยอาจารย์เดียวกันเนี่ยผม อยู่ได้แบบสภาพอย่างนี้สบายๆทั้งปีนะครับ
ครับ
แล้วพี่ตูนเนี่ยโอ้โหไม่ต้องรีบร้อนแข่งอะไรมากมายเลยก็พร้อมก่อนมันอยากถามเลยครับว่าพี่ตูน ทำยังไงทุกวันนี้รูทีนของพี่ตูนเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อแรกครับคล้ายๆคนเป็นโรคประสาทครับเวลาเวลาใครมาเจอโปรแกรมการฝึกแบบนี้มันจะเป็นเหมือนคนที่มี routine ในเรื่องของการที่ซีเรียสการ cardio ซีเรียสการฝึก
ครับ
weight training เหมือนเหมือนที่เราโดนมาเราจะไม่ได้โดนเหมือนคนอื่นที่มีเวลาพักค่อนข้างเยอะเราจะโดนเหมือน
ครับ
giant set double set tornado set อะไรเงี้ยบ่อยเจอบ่อย
อ่า ข้อนี้ผมเข้าใจดี <laughs> โอ้แบบเจ็บจะเป็นจะตายปวดแลคติกออกโอ้โหสุดยอดมากแต่ก็ซ้อมมันดีนะครับอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้อต่อไปครับคือพี่ตูนเนี่ยเป็นสายวีแกนเนาะอย่างที่เรารู้กันว่าเออเราเรา
ครับ
diet เนี่ยอาหารเนี่ยคุมอะไรนับแคลเหมือนคนธรรมดาปกติไหมครับ
แคลนับเหมือนกันเลยครับเพียงแต่ว่าหาแหล่งที่มาของโปรตีนหาแหล่งที่มาของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อย ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยเพราะมันต้องเป็นเหมือนเป็นการค้นคว้าใหม่หมดเลยใช่ครับเป็นเต้าหู้เป็นเทมเป้เป็นเนื้อจากพืชอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
ใช่ครับผม
อ่าแล้ว เราเนี่ยชอบโดนคนบูลลี่บ่อยนะครับว่าเฮ้ย ใหญ่อย่างเงี้ยมึงใหญ่ตลอดทั้งปีมึงก็ทำได้ดิวะเป็นนักกีฬานี่
อ่าใช่ครับ ใช่
พี่ตูนพูดหน่อยฮะว่าคนธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจริงๆอ่ะทำได้ไหมฮะ
ครับ ทำได้ครับทำได้แน่นอนครับคือโอ้โหปัจจัยมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้น
ใช่
ปัจจัยมันคือหนึ่งก็คือถ้าคุณอยากใหญ่อะมันจะมีแรงบันดาลใจให้เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มันใหญ่จนได้
เออ
ใช่ครับมันจะมัน
mindset เนาะ
ใช่ครับพอพอมีอันนั้นอันนี้มาล่อเข้าไปเนี่ยถ้าเรามีพลังใจมี mindset ดีเราจะปฏิเสธออกไปได้ขนมเค้กเอาออกไปอันนั้นเอาออกไป
ครับ
โปรโปรตีนเอาเข้ามาคาร์โบไฮเดรตเข้ามาแล้วก็นึกถึงแต่การซ้อมการซ้อมนึกถึงภาพแห่งการซ้อมเสร็จแล้วเราจะจะมีคนเข้ามาชื่นชมเราอะไรเงี้ยมันจะมีภาพเงี้ยเข้ามาในหัว
ครับ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวพี่ตูนเนี่ยมีคลิปฝากด้วยนะครับว่าตอนที่พี่ตูนซ้อมแบบพีคๆเลย
อ่าครับ
ปัจจุบันเลยตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราตัดเข้าไปให้ดูนะว่าเป็นสภาพพี่ตูนเป็นยังไงแล้วตอนไหนนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วนี่ก็คือนี่นะครับวิดีโอสภาพ ของพี่ตูนนะครับอื้อหือ ยังไม่ทัน หนึ่งวีคก่อนแข่งอะไรสองวีคก่อนแข่งอะไรอย่างนี้พี่ตูนก็รู้สึกว่าเหมือนแบบพร้อมแล้วนะครับ สภาพนี่แห้งมากจริงๆนะครับ ดูเส้นเลือดที่ท้องฮะ สุดยอด
ตอนนี้เป็นแบบ สุดยอดซิกแพคนี่มาเป็นเม็ดๆแล้วฮะลูกระนาด
ตอนเนี้ย เปอร์เซ็นต์ไขมันห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้
ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว รีบไปไหนฮะ
ห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังอยู่ได้ครับ ยังสบายดีแล้วดูพี่ตีดูพี่ตูนครับ
ครับ ใช่
ยังยิ้มสบายดีมากครับ ก็
เป็นคนทั่วไปอ่ะตอนเนี้ยเขาจะต้อง low carb ไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้เรายัง high carb อยู่เลยนะกิน
high carb ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ high carb fat เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์
ข้าววันหนึ่งกินเป็นโลอยู่เลยตอนนี้นะครับ
อ่าครับผม
ใช่
ก็แล้วพี่ตูนเนี่ยตารางซ้อมของพี่ตูนเนี่ยอยู่ประมาณกี่วันบ้างครับ
โอ้โหคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับ
อ่า
เจ็ดวันซ้อมทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
no no rest ครับ no rest
ใช่คือทำไมเราถึงซ้อมกันแบบนี้ครับเพราะว่ามันกินเพลิน
อ่า
มันกินเพลินกินสบายใจแล้วก็เราไม่เราไม่เราเป็นคนประเภทถ้าได้หยุดปุ๊บอะอีกวันหนึ่งมันจะเริ่มแบบวิตกกังวลละ
ครับ ครับผม
ที่กินมาเมื่อวานนี้กับที่ซ้อมไม่ได้ซ้อมเมื่อวานจะเป็นยังไงบ้างเช้ามามันตื่นมารู้สึกแบบมันเหมือนอะไรสักอย่าง
อ่า
เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างมันต้องแบบอืมงุนงิดงุนงิด
หงุดหงิดฮะหงุดหงิดฮะเราต้องไปซัดเหล็ก
ใช่พอเราโดนเหล็กไปเราสบายใจ
<laughs> ครับ ครับอ่าแล้วก็อย่าดราม่ากันนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ เวลากว่าจะได้หุ่นมาเนี่ยอืมไม่ได้ซ้อมกันแบบ
ครับ
เออสองวันก็ได้เนาะสามวันก็ได้ไม่มีข้อแม้แล้วครับเจ็ดวันเนี่ยฮะแบบพี่ตูนแบบผมเนี่ยซ้อมเจ็ดวันไม่มีวันพักนะครับ
ครับ ครับ ไม่มีพักจริงๆครับ
อ่าไม่ไม่ต้องมาบอกครับเอ้ยเป็นนักกีฬาควบคุมตลอดเวลาหรือมีปัจจัยที่สามโอ้โหไม่ต้องดราม่าเรื่องนั้นเลยครับผมซ้อมเจ็ดวันได้มาดูผมซ้อมกับพี่ตูนซ้อมเนี่ยจะไม่มีข้อสงสัยเลยฮะว่าเฮ้ยสภาพแบบเนี้ยมันไม่ได้ได้มาง่ายเราแค่เห็นผลลัพธ์มันแล้วตอนนี้
ใช่ อ่า <laughs> ใช่ ใช่ครับ
อืมพี่ตูนครับตอนนี้ผมขอดูซิกแพคหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผมดูแบบบวมๆนะครับ
โอ้โหนี่บวมเหรอฮะหนังบางกว่าคออีกฮะ
นี่คือบวมเพิ่งกินโค้กซีโร่มาเมื่อกี้นี้กินเกลือกินเกลือกินนั่นกินนี่มาแล้ววันนี้เป็น
อ่า
high carb ด้วยเพราะว่าเราเราคุยกันอยู่ตลอดเวลานะส่งให้ดูแล้วแบบเฮ้ยมันเร็วไปมันแลแลดูเหมือนจะแห้งไปแล้วมันจะรูดไปก็เลยวันนี้ขอแบบ
อ่า อ่า ครับ
volume high carb เยอะๆหน่อยให้มันแบบรักษา mass ไว้เยอะๆหน่อยมันก็จะเวลากิน carb เข้าไปมันก็จะบวมน้ำอมน้ำนี่แหละนิดหน่อยใช่นี่บวมแล้วนะนี่นี่บวมแล้ว
ครับผม อ่านี่บวมแล้วอ่าวันนี้ผมขอขอบตุขอบคุณนะครับความรู้จากข้อแนะนำจากพี่ตูนวีแกนนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าสุดท้ายเนี่ยครับฝากเสื้อ DiamondMass ด้วยนะครับเสื้อ DiamondMass เป็นไงบ้างครับ
เสื้อ เสื้อโคตรสวย เสื้อโคตรสวยผมชอบแบบเนี้ยชอบที่มันรัดอย่างเงี้ย
อ่า
เข้าแบบเนี้ย
ชายนะครับมีชายโค้งนี่สวยงาม
ใช่ครับ ใช่
material นี่ใส่สบายเย็นสบายเหงื่อระบายง่ายนะครับ
ใช่ ใช่ครับดูข้างหลังครับดูข้างหลัง
โอ้โห นี่ดูนี่จานดาวเทียมนะ <laughs>
<laughs>
บานขนาดนี้ <laughs> โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบนะครับเออนี่สั่งได้เลยครับใน inbox ของผมนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าพี่ตูนการตีแล้วอ่ะใส่สบาย
สวยชอบ
อืมสวยชอบนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ